เรียนคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ข้าพเจ้า นางสาวมัณฑนาใจเย็น ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ขออนุญาตรายงานผลปฏิบัติงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม รางวัลที่เสนอขอ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี
ข้าพเจ้ามีความประพฤติในการครองตน ครองคน ครองงาน และเป็นแบบอย่างที่ดีที่เป็นที่ยอมรับของสังคมได้ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยยึดหลักธรรมาภิบาลและจรรยาบรรณวิชาชีพทางการศึกษา ตลอดจนปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนเองนับถือ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าได้มอบความรักความศรัทธา ให้กับผู้ปกครองและสังคมในการสร้างความไว้วางใจ ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียน ข้าพเจ้าได้ศึกษาระเบียบกฎหมายทางการศึกษาและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สามารถบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างราบรื่น ข้าพเจ้าเชื่อฟังให้ความเคารพผู้บังคับบัญชา สร้างความสามัคคีในหมู่คณะและให้เกียรติเสมอ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ให้ความสำคัญในทักษะการอ่านและการเขียน เพราะเป็นทักษะพื้นฐานที่มีความจำเป็นของทุกกลุ่มสาระ โดยผลสรุปความสามารถด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียน ร้อยละ แปดสิบห้า ขึ้นไปอยู่ในระดับดีเยี่ยม นักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งสาครมีผลการประเมินสมรรถนะในการคิดและแก้ปัญหาเป็น ในปีที่ผ่านมาร้อยละ แปดสิบห้า ขึ้นไปอยู่ในระดับดีเยี่ยม ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบโอเน็ตนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่ผ่านมา มีผลคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ สอง กลุ่มสาระ การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการของนักเรียน อยู่ในระดับดีขึ้นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสี่ และนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งสาครได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในรายการแข่งขันคัดลายมือและการแข่งขันคิดเลขเร็ว องค์ประกอบด้านที่สอง นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการสอนการเรียนรู้ทางไกล ดี แอล ที วี โรงเรียนบ้านทุ่งสาครเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก และบุคลากรทางการศึกษา แปด คน ซึ่งไม่ครบวิชา ดังนั้นการใช้เทคโนโลยีด้านการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี เป็นสื่อการเรียนการสอนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยข้าพเจ้าศึกษาบริบทของสถานศึกษาทำให้ได้นวัตกรรมการบริหารการเรียนการสอน ที่สอดคล้องกับการพัฒนาจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีการออกแบบกิจกรรมทุกขั้นตอน และมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากหลายภาคส่วน โดยข้าพเจ้าได้นำนวัตกรรมสาครโมเดล โดยการมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรมจากบุคคลภายในและภายนอกสถานศึกษา ผลลัพธ์ที่ได้สถานศึกษาได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย นักเรียน ครูได้รับรางวัลจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และครูดีศรีเหนือคลอง และข้าพเจ้าได้รับรางวัล Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา นวัตกรรมที่ได้จัดทำขึ้นมีประโยชน์ในการพัฒนานักเรียนได้ตรงตามจุดประสงค์และเป้าหมาย มีการประยุกต์ใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม คุ้มค่า สอดคล้องกับบริบท คณะครูทุกคนได้ฝึกการสอนผ่านจอโทรทัศน์และผ่านจอคอมพิวเตอร์ นวัตกรรมสาครโมเดล ได้เผยแพร่ผ่านวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน และช่องทาง YouTube องค์ประกอบที่ สาม ด้านความมีคุณภาพ นวัตกรรมสาครโมเดล มีรูปแบบการบริหารจัดการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพร่วมกัน การพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ข้าพเจ้าและครูมีความเป็นผู้นำในการชี้นำกระบวนการดำเนินงาน มีการสร้างสิ่งแวดล้อมเชิงบวก มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี นวัตกรรมมีรูปเล่มที่น่าสนใจ มีเนื้อหาที่ครบถ้วนกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อให้สอดคล้องวัตถุประสงค์และมีความสมบูรณ์ตามหลักวิชาการ โดยมีการวิเคราะห์สังเคราะห์แนวคิด การจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีและร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน มีการศึกษาวิจัยที่เกี่ยวข้อง มีผู้ทรงคุณวุฒิให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับความเหมาะสมและความเป็นไปได้ในการนำรูปแบบไปใช้ ในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด และเมื่อพิจารณารายข้อ พบว่าอยู่ในระดับมากที่สุด และได้นำนวัตกรรมไปเผยแพร่ในวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน และเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ องค์ประกอบที่ สี่ ด้านความมีประโยชน์ ผลของการนำนวัตกรรมไปใช้ มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ กลุ่มเป้าหมาย และบริบทในลักษณะที่ใกล้เคียงกัน ส่งผลต่อผู้เรียนสามารถพัฒนาผู้เรียนทั้งในด้านวิชาการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูผู้สอนสามารถสร้างสรรค์ผลงานเชิงประจักษ์ มีประโยชน์ในการศึกษา และเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต่างๆ เป็นที่ยอมรับของชุมชน สร้างความมั่นใจให้ผู้ปกครองสามารถส่งลูกหลานมาเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งสาครได้เพิ่มขึ้น
องค์ประกอบที่ ห้า ด้านความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรมสาครโมเดล มีการปรับปรุงจากแนวคิดเดิม ซึ่งใช้ในการบริหารจัดการการเรียนรู้ เพื่อให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้ โดยพัฒนาต่อยอดจากเดิม คือชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี เป็นการรวมกลุ่มกันของสมาชิกในโรงเรียน แลกเปลี่ยนกันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ จุดเด่นของนวัตกรรม มีการสะท้อนแนวคิดในการจัดการเรียนรู้แบบ Anywhere Anytime เพื่อให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างสะดวก โดยมีวิสัยทัศน์ในการนำนวัตกรรมสาครโมเดลมาใช้ ในการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี
มีการแสวงหาความรู้ใหม่ มีวิจัยในชั้นเรียน และมีการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง มีการใช้ ดี แอล ที วี เทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้ประกอบการจัดการเรียนรู้และพัฒนานวัตกรรมให้มีประสิทธิภาพด้วยระบบ ไอ ซี ที ได้อย่างเหมาะสม และมีการรายงานผลการดำเนินงาน
ขอบคุณค่ะ